มา ไปเช็ดหน้าหน่อยค่ะเช็ดหน้าหน่อยค่ะเช็ดหน้าหน่อยค่ะเจ็บคางไหมเจ็บคางไหม
สวัสดีครับ วันนี้ตอนเย็นครับ พาลูกวัวมาดูดนมแม่นะครับ นี่ครับ หานมมาเสริมให้ลูกวัวครับ แม่มัน <laughs> นมไม่พอ ดูครับตัวพี่มัน อิจฉาน้องเข้าไปทำลายน้องเนี่ยครับ ต้องได้เกาครับ เวลาคนมาหา นี่นะครับ นี่นะครับบรรยากาศรอบสวนเริ่มปลูกเริ่มทำนะครับ เย็นๆวันนี้อากาศ กำลังดี นี่ครับน้องมะพร้าวครับ อีก2 วัน 3 วันครับ 6 เดือนเต็ม เดี๋ยวจะจับยานมแล้วครับทีนี้ เอา <laughs> 6 เดือนกับ3 เดือนนะครับ โอ้ยานั้นตัดมาไม่ค่อยกินเลย นี่นะครับกำลังเนื้อกำลังมาครับ กระดูกขาใหญ่มากครับ